อุ๊ยไหน
เกือบเจ้านั่นละมั้ง
เจ้าดีๆได้เป็นคือหอนตัวนั้นเลยเฮ้ยพยางก่อนนะ
ย่างที่หนึ่ง
เอ้าเดี๋ยว
ย่างด่างนี่สองตัว
นี่ดี อะไรนะ
วานนี่ตัวหนึ่งหนูว้ายวาน
บาดัง
ลูด
ลูดเรือชื่อ
จากที่
นั่นๆทางหลักนะ กา
แต่กระแตกระแตทุกคนแต่กระแตลาบแล้วเด้ทุกคน
กระเตะกระแมนกระโจน
เบ่งแล้วบ่
ยี่มือเขาเด้อ ตัวนี้ก็ไก่เทงทุกคน บ่ายโมงเลย บ่ไล่ว่าทำบิน เฮาไอ้พี่เด้อ
ไหลตะแลดตะแลดตะแลดลง
สบายดีทุกคน สบายดีตอนนี้กับบริเช้าไปเลยแล้วทุกคนเอ้ย9 โมง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่3ของการอยู่ป่าหากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ หาสิไปยามกับทุกคนไปยามกระแลมยามกับดักหนู ไปกับเบาไล่เบาลิงทุกคนเอ้ยไป มาวันนี้ก็ย่างน้ำอีทุกคน
ไปก่อนเด้อ
บ่ไล่บ่ย่างน้ำให้เด้อ ไป3คนคือ9ทุกคนมื้อนี้ก็ไปเบาลิง
มาไหม
บ่จะเป๊ะเลย
ทรงสองชั้นทุก
จอนพื้นที่
จอนบ่ได้นะทุกคนทรงเป๊ะอย่างปานนี้ก็
สนับสนุนโดยกาช้าง
เพลงจนจะเพลงหูเข้า เอาสารก่อนทุกคนสารงามไหมว่าถ้าได้ฮอดบ่ยามก็เล่มกะ เอาสารก่อน นะ สารยอดบางเยอะบางเยอะ
สารเขาเอาไปขายมาแล้ว
ที่ได้เฮาลูก ที่ด้วยยอดน้อยยังเฮาไปไหนเขายอดยืดนะข้างนี่นะ สาเติมแล้วประหยัดกระเล่มกันเท่าซึ่งมัน เท่าซึ่งเอาสารทุกคนก็บ่ไหวไปเลยนะ ที่บอก
อะไรกระแตลงมาเก็บเลย
เดี๋ยวมันเลย
มากระดูกเขากิน
สารขี้ร้ายแหละนี้แน่นอน ถ้าสารงามเขาเอามดตะเฮง
เหม็นเลย ปล่อยคือที่ไรพวกฉัน
ฮะ ชำนี้ยังงามอยู่ชำนี้
เออมันเยอะเนาะ ยามดังอยู่บ่นี้บ่หมายทางทุกคน
มันหลายก็ยังคือ
ปรับรุนด่าต่อไป สารก็เมื่อหมูที่งาม มันก็แยะเธอทางกัน
ไก่กินตัวเอง
หาเลย
งามเอาเมื่อพี่หน่อย
อันนี้ งามบ่
นี่พี่แล้วนะ
เดี๋ยวจะห้าไปเอาสารนะบ่ไล่ทุกคนบ่ไล่ให้ไปเอาเฮ็ด สารเดี๋ยวตามทาง มันบ่เยอะเนาะโลกมันน้อยทุกคนก็เจ้าบ่เอาแต่ละน้อยเอา เดี๋ยวจะห้าไปเอาที่บ่ไล่เห็นปะ บ่แม่นสารมันเสียไว้ อันนี้สารนี้นะทุกคนปลูกเยอะได้นี่ กูนี่เขาจะเอาเนาะผู้อื่นนะ
นะ ทำไม
นี่นะปลูกเยอะนะ
น้ามันสาร น้าไปเอาฟันพ่อเสียฟัน
โอ้น่ากลัวนะกองเยอะเนาะ
โอ้ทีมนี่มาเลยเนี่ย
เอาเธอเลยห้าวมันเลยดิบเธอเพื่อจังเรา
ของเจ้า
เอา อันค่อยอะไรยาวที่ได้สารค่อยเถอะ
มาเลยเจ้าแล้ว
มันอ่อนน้ำพริก
จิ้มแล้วนะ
มันค่อยแบบตายยาวกินไม่ขึ้นแล้ว
ไปแล้ว
หน้าตัวนี้เยอะครับ อู้จะเป็นมะนะ เป็นดาบ
ขอเอาพันนั้นเด้อ
ไปเอาพิลพันนั้นนะ
ใช่แล้ว เอาสารเด้อเขาอย่างไปแล้วพา
ที่จะไปไกลอ๋อนะมีไข่มันโพมใด ไข่สาร สารลงเยอะนะมีไข่ นะตัวนี้ก็มีรสไข่นะ อยู่ดี ซื้อเยอะๆด้วยทุกคน จะไปปลาค่อยเด้อ เอาสารก่อนทุกคน
เฮ้ยพี่น้องเลย
โมไรอย่างกระเด็มท่าเพื่อโกหูนะ หนาม เอาแล้วจะมาตัดบาดเดี่ยวเนาะปะมีดแล้วก็ตานี่จะมันเทได้มีดระยะ นะ โอ้ตัวนี้ก็เยอะครับ นะคือดึงโม่จ้ะ
เอาสจิบ่ได้ดึงซะบ่เลย จิออกมาเป็น
นี่ เอานี่
จิได้ละ
ในวิไลก็ไปทั้งนั้นเลยได้ไปยามกระแลมนะ ถ้าค่อยก้อนวิไล
ฮะ
มันได้ยังเราไปทั้งนั้นเจ้ากระท่าค่อยก้อน
พอจะที่กัน นี่พอแล้วอ่านเธอตัวมาพี่ตัวนี้อ่านนะครับ
ทุกคน บ่ไล่ที่ช่วยทุกคนนะหลายตัวได้
อันนี้ไงคือกันแล้วตัวนี้
เรา ตัดท่อมาก่อน
มาเด้อ
นะมีแต่ดงเยอะ
ลืมเด้อ
ตัดเอา บ่ไล่ไปยามกระเล่มท่า แล้วน้อยเอาสายอยู่นี่ทุกคนบ่ไล่ไปยามกระเล่มอยู่ผู้ไก่เตอใดโคปุ๊ เอาลงมาคือมันอยู่นี่ สารลงเลยลงเลยทุกคน อยู่บ้านละน้อยหันบ่จะมีทุกคนมีก็มีแต่เบ้น้อยๆยอดน้อยๆ มันก็บ่หลายมีก็ดำเล็กดำน้อยดำกกดำเลินเสียงตำ ในตำสูงมันเกิด มีสลายทุกคนแล้วอยู่ด่านเราอยู่ป่าดงใหญ่ หันกันไหน ทุกคน
เอาเนาะ
เห็นบทห้าวทุกคนเห็นห้าวก็เอามือเซน้ำไว้ใส่แกงหน่อไม้ น่าอยู่โหดนี่หลายตัวใดหอนบนเซึกเล่มนี่ทุกคนบ่ไล่เห็นไปยามกระเล่มท้ายทั้งปุ๊บ ทางห้วยปุ๊บ แล้วน้อยนะเอาสารทากับเบาลิง โป้เห็ดมันจะฟันกุ้มๆ เสียงกระเล่มหงดิกิ๊กกิ๊กกิ๊ก ตกยืดตัวใดทุกคน นะล่ามไปเลย
มันนี่หวาน
ไป
ปุ๊นี่ปุ๊
ไปต่อทุกคนเพราะไล่ยามกลับกับ ประมาณช้ำ อยู่นี่งูนะ
ตัวสวดมันนี่นะ พอยิงตุ่มนี่นะมัน สวดมันนี่
ด่างนี้เนี่ยกระแลมเฮทุกคน
เป็นไปของคุณนะ
บ่ไล่เบามัดแล้วเมื่อวานนี้มันแก้ไปจักเหลือเลยถือจักงูจักกะเต บ่เห็นช้ำหากะ
หมูป่าทื่อไปจากเฮ้ย
แม่นเลยจ้า ป้าถือบ่ จะได้กระแลมเนาะแก้ไปเลย
ให้ป้าเถอะจ้ะ
แก้เฮาบ่หกไปเลย อุ้มเลย
ที่รวมจอก
บ่ได้เฮาไปหาอยู่อุ้มนี่ทุกคนเราน้อยไปหามันหก ทาบ่ไล่อยู่เนาะนี่ อุ้มไม้นี่นะหกทุกคนเฮาไปนะ
มันต้องเป็นตัวลงทุนลง
ยามกระเล่มกับบ่มานทุกคนเอาเนี่ยก่อนแขนก่อน นะทุกคนสาดนะมีแต่อย่างนี้นะ เที่ยวนี้ก็ บ่ได้พยายามกลับท่าน้อยเอาสารก่อนทุกคน ทุกคนเนาะ บ่ไล่หมาดเลยทุกคน ใส่กระหมาดเนาะยามกระเล่มเยอะหมดละ ประมาณตัวนึงหนูเพลอ
หนูแดง
ตัวยืดเนาะนี่เอง
ด่างนี่สองตัว
อันนี้นะ
วานนี่ตัวหนึ่งหนูว้ายวานนี่
บาด่างทึกกับทึกเนาะ
อันนี้มวยหนูไหวด้วยปะ
หนูแดงเมื่อวานนี้ก็ถือด่างนั้นก็มันนี่เป็นลูก
ได้เล็บได้ชาเรียกชื่อด้วยถุงยางจ้ะ
เรียบร้อย
ดีนะอะ ชื่อถุงยางทุกคนมันมีเห็บและนูน อ่ะเสื้อดิ
เสื้อละมัดจะได้เด้อเก็บใต้เลย
สามคนนะเฮาทุกอย่างก็บ่ได้หนูไก่โตเยอะจับเจอ ทุกคนห้อยบ่ป่านะนะ มันดูดอีเดียวแต่เล่นมาหมดนะทุกคน เดี๋ยวนี้ก็ อย่าเห็นอยู่ทุกคนเอ้ยมีแต่เห็นห้อยมันอย่าเห็นตัวหมูป่าตัวเป็นๆนะแต่บ่เห็น
ตัวใจแต่ตรงนี้จะพาไปเธอแล้วขอเยาะสิปะนุ
แล้วน้อย จิสารท่าบ่ได้ไปยามน้ำบ่ไล่ทุกคนบ่ไล่ว่าหมานกเอิ้นใช่ค่อยนะชื่อเลยค่ะ
โอ้ลิงลูด
นกเพลอ
ลูด
ลูกเพลอชื่อ
จากที่
นั่นๆๆทางหลังนะ กา
พาราแมน
บ่แม่นตั้งเรา กามันบ่เป็นอันนี้
นกแล้วเป็นสีนี้ทุกคน
ยุกาน่ะดำกว่านี่
สีชิว
ปีแล้วนี่ถือกระจอนปีนี้ถือนกตัวนี้
หมานกเลยทุกคน
ปีแล้วเพนลูดนะฮะมือว่านั่นถือนวายมันนี่เพนลูดนะฮะ
เฮาเอาแล้ว
ชิเด้อชิเด้อเบิ่งแน่
มื้อนี้
งามประหนมันสีฟ้าเข้ากันนะ
คือนกดำเบอะนี่เนาะสีฟ้าๆได้บ่แม่นสีดำนะทุกคนเพราะว่าเฮากล้องสีเยอะดำๆถ้าเบิ่งด้วยตาเฮาน่ะเป็นสีฟ้าๆ
สีฟ้าคือโฮเนม MNJ TV
นี่นั่นว่าซะ ปีงามเลยเนาะ ครับดู
หลุดหอนนะแต่คนหน่อยชายแกงตึ้งๆ
เห็นแต่หน
เขายาว่าจะบินเขายาว่าเบอร์ไหม เบอร์ภาษากันแล้วเอ้าแข็งสนุกนี่เรียบร้อย แตกหนึ่งนั่น
คอยบ่ไปยามน้ำปะทึเนาะ
แม่ล่ะ
ไปน้ำก็ซะ
เฮาเอามันสิได้สี่โตเฮาเอามันนี้มันหลุด
Larnoy เอาสารทุกคนเอาสารท่าบ่ไล่ให้บ่ไล่ยาม
มาแล้วไว้แบบนี้
ป้าทุกคนไปลุ้นด่างต่อไปบ่ไล่เว้านะ
ปีหน้าผ่านแล้วนู้นน้อยนู้นมันนี้นู้น
หรือสามด่างฮะ
ปีหน้าผ่านแล้วนู้น
ปีนหน้าผาอีลา
มันชาย
ปีนกระปีน
แต่เนี้ยพอเก้าพอมันเป็นข้างแบบนี้
เจ้ากระจ้องดึงเอาค่อย
อ๋อพี่จะได้
เจ้าอองเอาซะ
ประเทศมันคือประมาณ
บ่มานช้ำทุกคนอะด่างนี้บ่ลานบ่กิน
ทางแกงมองอยู่นะ
เกี้ยงมองก็บ่มานเนาะ
ยัง
คักดี
จองบ่
อุ๊ย
เดี๋ยวมีตรงมันจอง
จ้องกันดิจ้องเอ็ดออนเองเราไม่ได้นะ
มันก็มีเมืองจักมั้ง
มาละ มาเท่านี้กับพอดีก็แล่มด่างสุดท้ายทุกคนฮอตกลึบกลึบกลึบกับหินนี่
กระเตะทุกคน
ชิละชิละชิละ
นี่มาแล้วมาแล้ว เตะกระเตะกระเตะทุกคนแต่กระเตะลาบแล้วเด้ทุกคน
กระเตะกระแมงกระโจน
นี่ ก็ นี่3แต้มทุกคนมานี่โอ้ถือตะเว้นบ้านนี่คนนี้เบ่งละ
บุกเยอะ
ตัวยืดตื้อไง
อันนี้เลยฮาวเซอร์
มาดิอันลิง ทุกคน
แม่นดิเฮ้ย แม่นดิ
<laughs> บ่ไรว่ากระเตะนะต้อตัวบักยืดดึงหางโพโพ
ฮะ แม่นดิ
โมเมนกระเตะ
แม่นดิจะเซ่เลย
บอ
โมเมนกระเตะแล้วว่าวิไล
เฮาก็
แม่นเลย
เอาเมน
เฮาอย่าเว้าเฮาบ่ทันได้เว้าเฮาเซอร์เฮาเว้าทันได้หมดนี่ได้
มีเห็บป่ะ
เจอมีเลย เบ่งแล้วบ่
ยี่มือพอเด้อ เจ็บ กระเตเมหรือกระเตผู้
พอเลย
ว่านี้ก็สาม
มายามว่าเนี่ยบันทึกอะไรที่
มือนี้ก็สาม ซื้อทุกอย่างไว้ทุกคนยันเห็บ
ทุกคน ว่านี่ก็3นี่ก็3พอดีเป็น6ทุกคนเลย
เราเมื่อได้หก
มาอยู่ทุกคนเลย
เสื้อสองมือเนาะเสื้อแล้วก็บ่ได้ฮือมือวานนี้ก็
มาอยู่ แต่บ่ทราบบ่ทอดทุกคนบ่ทราบบ่ทอดแต่ก็มาทุกคนเลย
เอาและซ้ำนี้กะ
ไปมือ
นก
ดีกว่าบ่มันจักโตมันซ้ำนี้ก็ถือว่าได้แล้วทุกคน
เอาเฮ้ยตัวขึ้นมายามบ้านนี้นะ แต่ว่าพอทื่อ
ถือว่ามันแล้วนะซ้ำนี้นะ
เฮากับท่านได้เลยเฮิรนนะเฮากันปากแรกบ่ได้ปากแรกเฮาก็อยู่หั่น ปากกระถุนหั่นปากกระตาหั่นแล้วก็ มีไรก็ขึ้นมาเบิ่งแล้วก็ลงมากินน้ำแล้วก็มือ
คือตัวว่าทื่อ
ได้ลงไปเบิ่งเมื่อวานนี้
ปีนขึ้นไม้นี่บัดนี้นะทุกคนเอ้ยโอ้สั่นก็ดอไม้กะเบอร์บ่ไล่พ่ายกะตานะ ทาแด้ มีโทนดิมันหักได้เหรอลูกเอ้ย
ไม้นี่ก็เป็นเงาไปเลยเป็นที่กวิ ไหนปะ
คนทำไม
ไม้มันสั้น
ใช่ปะ
เฮ้ยเนี่ย
ห่างอย่างนี้
เกือบเจ้านั่นละมั้ง
จะจับดีๆได้เป็นคือหอนตัวนั้นไหนเฮ้ยพยางก่อนนะ
ย่างกันที่ตัวนี้
มันจะไหล
ย่างกันที่
ไม้กาสั่นกันเนาะ น่าเฮ้ยแบบปู้ทุกคนยังสูงเด้สัมปอสั่นจิกลิกอยู่ไหมกะ
ไป
ถุงนี้ปุ่นะโอ้
วิทย์แล้วทุกคนไต่ขึ้นมานะไม้เยินนี่ลงผู้ไม้หอนเยินนะลงผู้ทุกคน เอาผู้ สั่นแห้งทุกคน ไต่ขึ้นมาได้จ้องดึงขึ้นบ่ไรจ้องเอา ปิดต่ออีบันนี้ท่านในเมิดแต่คนบอลสั้นนะ สั้นแห้ง จะเล็กอยู่ แต่เบิ่งในกล้องเถอะบ่แห้งก็เลือกเบิ่งด้วยตาเปล่านะแห้งนะทุกคน หน้าปากละลิง
นะไอเซน
หน้าไวจีหนู ปากตีนละเลือดออกละ ไปคอยไป
เนี่ยกระแลบนี่ก็ไม่รู้
มันบ่ถือเป็นเดี๋ยวถือเอา
เออถือให้ก็ได้
บ่ไรมักความยากน้องบ่มักความสบาย
เฮาก็มักความเนี่ย
น้ำปักเท้าลิงละ
บ่ไรเป็นคนที่ชอบความท้าทาย
เราก็ตอบเหมือนกันไปกันต่อ
หนาบเกาะทุกคนเลือดออก ป้อสั่นยะสำนี้ก็มีอยู่เนาะคนติสารแถวนี้ก็ เห็นสารก็จะบ่ได้เอาแล้วทุกคนนะเพราะว่ามันยากทุกคนมันสั้นมันหก แล้วเราผัดตกลงหน้าผานี่ ผู้
บ่ายแล้วมีหอมจริง
เดี๋ยววีดแล้วทุกคนเอ้ย อึบ อึบ มีหลา ย่าง ป้า ย่างสั้นขึ้นไปอีกปุ๊ทุกคนนะ
ตอนนั้นมันยากแล้ว
ครึ่งนึง
หังได้ครึ่งนึง มอไล่เบา
เอามาย่าง ผมจะดู
นำมาย่างเอาไว้ตีจักจั่นกับผสมกับยางไม้อัน
หอมดิ
น่ะเป็นโกนเนาะ
สมพอยางไม้ยางเป็นตัง
ทันจะได้นี่ใช่เจ้า
ชื่อด้วยฮะ
หอมดิ
อย่างมาย่างเหนียวค่ะกันทุกคนเลยไอ้ตังตีจักจั่น จุบดินเนี่ยไป ย่าง
มาใส่ถุงยางห่อเฮ้ย
มันอี สั้นดีเนาะหุ่นไปนี่กับพ่อผู้สังเง่เลย ผู้ทุกคน โกนห้วยนะลงบุ อันจังวางเลยทุกคนจังวางเลยลงไปเลย จุฟ้าพี่กระจุนจะซ้ำมันไปไหมจุฟ้านั้นนะทุกคน
ป้านี่สูจิมอนนี่งูยักษ์เหลือง
ไปฟ้านั้นนะไปไหมจุฟ้านั้นฮะ
น้อย ป้าและจิมอนนี่งูยักษ์เหลือง
กูอยากเหลืองนี่นะ
ป้านี้นะ
ยานพี่จ้ะ
นะปลายไม้ทุนสูงเอาอีกทุนแห่งสั้น
ฟ้านั้นแห้งสั้น
ตัวนี้เพื่อนขึ้นได้นะผ่า
นี่อะไร
ไปกินอีก
ฟ้านั้นนะ
เออเป็นหน้าผาเนาะนะสูงปิดเลย
นายก
ลงปุ๊ทุกคน มาวิดเลยกกไม้นี่มีคนใหญ่เลย ยังบ่ทันได้วิดแต่นอกบอนสั้นนะ ขึ้นไปอีกพักหนึ่งทุกคน โหผู้ หน้าไต้เป็นตามตุยตุยตรงนี้ก็
น่ะป่านนี้ก็ยังจะได้อยู่เนาะ
<laughs> เนี่ยทุกคนแต่กระสานก็จะได้ มะสานค่ะก็เคยเห็นมะสาน
นะได้ทุกคนแต่ก็จะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ้ง
อย่าเฮ้อทุกคนได้เบิ่งน้ำกัน
ทำแม่บ่เยอะทุกคนเบิ้งบ่พามาได้เนี่ยทางยากเลย พาไปทางยางเนี่ย
มีบ่ซะ
นี่แหละ
ทางอย่างกันในเมืองพละบ่มีแล้วในป่าในดง เฮาเบิ่งแล้วมีทางอย่าง
โอ้ยทับอยู่แล้วนี้
มาเฮานี่ก็จะแม่นด่านพุ่งกระเตทุกคนค่ะบ่ไล่นางเลย ถูกล่ะ ด่านพุ่งกระแตที่เสียงเพลือโฮงเสื้อมื้อนั้นแหละทุกคนนะโดนพักฮันลุงนั่นแหละเพลือโฮงเสื้อนั้นนะโฮงเสื้อส่งตู่โฮงกิ่งกังกิ่งกังเสื้อ
งามเลยงาม
งามมาเลย ถูกปะ
หายไปทำไม
โทรเข้าไปเองก็ ไปทุกคน ลงมือที่พักมานี้กะ หดที่พักแล้วก็เก็บเครื่องเก็บของมือแล้วทุกคน แบตกำเอิดแล้วตัวนี้กะ
จักเจอจริงๆของเรามีดาบเลย
เขาสมอน
มีดาบ
สมอนอีละ เขาสโมประมวนเมื่อก่อนแล้วทุกคน
หาล่อดิ้นก็จะน้อยยังมั้ง
ฮะ
หาล่อดิ้นก็ยังมั้ง
เป็นหน้าลงนี่กันทุกคน โอ้บนน้ำโสลง ไปคืนไปคืนสิ
ตอนช่วงฝนตกเพื่อจะกล้ามาเก้อในยันหลุม
แม่นั่นแหละมือได้ส่วนโต๊ะเถอะ
ลงกับลงนี่นะ
มันมีแต่ขี้เถ้าทั้งหมด ตัวนี้ก็ไก่เทงทุกคน บ่ายโมงเลย บ่ไรว่าทำเป็น เฮาไอ้ไปเลย เลิกตัวเดโน่ ไปทำมาไปพูดทุกคน
น่ะบิ๊กนะแวบๆอยู่
สิเด้อ
มีเพียงแต่มานอนได้เก่งดีจริง
เหม็นขี้บิ้งกันดิทุกคนเลย
เฮานำได้วิไล
เฮาเลย สิเด้อ
เป็นแต่จะเฮาเลย
กว้างตัวไหนทุกคน เอาไปตรงนี้
นี่ตัดละ ลงเตอร์นี่ดู
ปอรอดไปพุ่นก็ได้บ่อยไล่ได้เลยเนาะ
ได้
แต่มันหายใจเนี่ย
พอเห็นเบ้งเมื่อกี้เนี่ย
เหม็นขี้เบ้งลิง คน เฮาไปนี่นะถ้ำทุกคนเดี๋ยวอยู่หลุมด่านพระลานหินนั่นน่ะทางเฮาทำกะบ่ไล่เฮาไปที่นี่กะบ่ไล่ย่านงูทุกคนเฮาไปเลิกก็ออกมากะเหม็นขี้บิ้งผม กินอีหลาย มาดอกฮัก
มากะทิเอามาให้มันต้องให้น้อยต้องให้ด่าน
ดอกฮักตาลห่านตกแล้วดิ
บระวังอะไร
ที่ไหนจะได้เลยไม่แห้งแล้ว
ลงหันบ่
อ่ะ
หายางมันนี่ก็หึกตลอดทุกคนเอ้ยยังบ่ทันวิแต่ด่านพุ่งกระเต
นี่ นี่มีแต่เขาไม่แต่ลงนะนี่ไหนนะนี่ไหน อ่ะ
ลงสั้นๆนี่นะ ป้า สั้นอันนี้เด้
อาจะลงมือนึงกันนะนี่
อันนี้บ่
นี่ตัวขอยังคมสไตล์
เอาวันอื่นเขาไปลงกันนะ
ลงแล้วมื้อนั้นมากลางคืนทุกคน
เอาได้
ฮันนี่บ่ค่อยลงมื้อนั้นนะ
นะ
ป้อบ่ไหลลงทุกคน
บ่นี่นะบ่ลงนะเห็นแต่ทางนะ บ่ขึ้นบ่ลงเลยเนี่ย
เออฮันนี่แหละลงมื้อนั้นนะเบิ่งละหน่อยสิลง
จะลงเหมือนลงพี่
เอา
ลงไหมฮะนะ
ลงหันรถมันจะมีสั้น
มันสั้นนะทุกคนฮะนะป้าสั้นลงไปผู้
อะไรกัน
สั้นก็ได้เฮ้ย ไหลตะแลดตะแลดตะแลดลง ลงได้แล้ว ไปต่อบัดนี้
ไปกันต่อ
มันมีเวคือว่าเขาไปก็ตายเนาะ
ได้จะถือไปแล้วถือนั้นถือค่อยค่ะกระตาย ด่านอีกากว้างแห้งทุกคนปูนลงไปอีก
นอน
ด่านพวกกระแต
แต่กระทุ่มไหน พอแล้วน้อง
เอาหลายแล้ว ค่อยกับเปิดที่จะอยากกระเล่มมั้ง
เอาไปด่านนั้น ไปด่านนั้นด่านบน ด่านบนทางนะ
เอฟซีว่าเธอ Larnoyเธอไปไหนไปนอนมันหางเนาะทุกคนแต่มื้อนี้เชียวบ่ได้นอนสิไปเบิ่งทุกคน สิไปเบิ่ง
ไปเบิกสถานที่นอน
บ่ได้นอน
มันจักงานจังนอน
ไปแวะเบิ่งบ่เคยเห็นจักเธอ
ปูนทุกคนเลยพอแล้ว
โอ้ทุกคนเลย